สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการดับกลิ่นคาวปลานะครับผมปลาตัวนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับผมปลาดุกนะครับเขาก็จะมีกลิ่นคาวมากเลยนะครับเวลาเราเอาไปทำอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงนะครับหรือว่านำไปย่างนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำเองนะครับก็จะมีกลิ่นคาวอย่างรุนแรงนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้วิธีกำจัดกลิ่นคาวตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมเวลาเรานำไปทำอาหารแล้วปลาดุกมีกลิ่นคาวรุนแรงมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็ทำการ คั่วปลานะครับนำขี้ออก ทำความสะอาด ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ใช้นี่เลยครับ น้ำส้มสายชูนะครับ เทราดลงไปครับ เทราดลงไปบนตัวปลานะครับ เทลงไปสักแป๊บหนึ่งนะครับแช่ไว้สักประมาณ หนึ่งนาทีถึงสองนาทีนะครับ นี่นะครับตัวปลาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ดูนะครับ ที่ตัวปลาเปลี่ยนสีนะครับตัวนี้ก็เป็นคราบคาวนะครับที่ติดอยู่กับตัวปลาดุกนะครับผม อย่างสมัยก่อนนะครับเขาก็จะนำปลาดุกตัวนี้นะครับไปคลุกกับขี้เถ้านะครับก่อนที่จะนำมาทำอาหารนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับเราใช้น้ำส้มสายชูนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็แช่ไว้อ่า หนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะทำการขูดให้ดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือคราบ กลิ่นคาวของปลาดุกนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดตัวปลาแบบนี้นะครับเวลาเราจะนำไปทำอาหารอย่างเช่นต้มหรือแกงนะครับคราบกลิ่นคาวตัวนี้นะครับก็จะหลุดไปตัวน้ำแกงของเรานะครับก็จะทำให้น้ำแกงของเรานะครับมีกลิ่นคาวอย่างรุนแรงนะครับผม นี่นะครับ ก็ใช้มีดขูดไปนะครับหรือว่าใช้เกลือนะครับชโลมให้ทั่วนะครับ ทาทั่วผิวเลยก็ได้นะครับ ผมจะใช้มีดขูดให้ ดูก่อนนะครับว่าคราบมันเยอะขนาดไหนนะครับ หนึ่งตัวคราบจะได้มากขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าเราใช้เกลือถูแล้วจะไม่เห็นนะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ คือคราบกลิ่นคาวที่ติดตัวปลาทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดนะครับเราเอาไปทำอาหารเลยครับก็จะมีกลิ่นคาวอย่างรุนแรงเลยนะครับผม นี่นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้วิธีทำนะครับทำอาหารทีไรก็มีกลิ่นคาวของปลาดุกทุกทีเลยนะครับผม นี่เลยนะครับก็ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับจะไม่มีกลิ่นคาวอีกต่อไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองใส่เกลือนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ เกลือลงไปเลย นะครับแล้วก็ใช้เกลือนะครับ ถูบริเวณ ตัวปลาให้ทั่ว นี่นะครับ คราบคาวก็จะติดออกมา เต็มมือเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับอาหารของท่านจะไม่มีกลิ่นคาวจะสะอาดแล้วก็อร่อยแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับวิธีทำความสะอาดกลิ่นคาวปลานะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ